สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว แผ่น VCD ภาพยนตร์เรื่องแม่นาค 3D นะครับ สติกเกอร์วิกวอร์เนอร์สีทองนะครับ อันนี้เป็นโลโก้วิกวอร์เนอร์ตรีอมรครับ อันนี้บางกอกอินเตอร์กรุ๊ปฟิล์มวิดีโอซีดีราคาตรงปก 150 บาท ซึ่งแพงมากครับ ก็ครับ มีข้อความว่าภาพยนตร์ไทยสามมิติเรื่องแรก ยางรักยางอะไร นะครับยางรักยางอะไร ยางคอย นี่ก็สันปกนะครับ แม่นาค 3D ครับ VCD วิดีโอครับ รหัสแผ่นครับ TS 12124นะครับ มันสลับกันนะครับ นี่ก็เป็น เรื่องย่อนะครับ ประเภทสินค้าวิดีโอซีดีภาพยนตร์ มีคำเตือนนะครับ คำเตือนเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะครับ ห้ามเก็บไว้ที่อุณหภูมิสูงวิธีใช้เพื่อชมจำนวน2แผ่นวันที่ผลิตเดือนกรกฎาคมปี 2555 มีเรทภาพยนตร์ครับภาพยนตร์เรื่องนี้เหมาะ สม กับผู้ที่มีอายุตั้งแต่15ปีขึ้นไป มีบาร์โค้ดนะครับ ใบอนุญาต ก็คือ แม่นาค 3D นะครับ บริษัท Active One จำกัดครับ หมายเลขรหัสครับพย 300/55 ตาปั๊ม สีน้ำเงินนายทะเบียนกลางอนุญาต นะครับ นะครับ มาก็จะมี โค้งอันนี้เป็นขอบคำว่าวิดีโอซีดีนะครับ นี่ก็ นะครับ อันนี้นิดหนึ่งครับมิกวอนเนอร์นะครับ หมายเลขรหัสก็คือพย หมายเลขใบอนุญาตครับ ดูสภาพแผ่นก็ใหม่นะครับ แผ่น2นะครับ อันนี้ก็เป็นเพิ่มเติมครับ สภาพแผ่นนะครับใหม่นะครับ เก็บไว้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ